สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าล่าสุดคู่จิ้นสุดฮอตอย่างซี พฤกษ์กับนุนิว ชวรินทร์นะครับ ก็ได้นำทัพนักแสดงนะฮะจากค่ายดูมันดินะฮะเปิดตัวไลน์อัพซีรีส์เรื่องใหม่ที่มี plan ฉายให้แฟนๆ ได้ชมกันถึง 9 เรื่อง ตลอดปี 2566 เลยนะครับ ซึ่งทั้งคู่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันครับ ในฐานะของตัวแทนนักแสดงทั้งหมดว่าตื่นเต้นและก็ดีใจมากๆ เพราะว่าต้องการอยากให้คนดูมีความสุขนั่นเองล่ะครับ
ครั้งแรกตื่นเต้นมากๆเลยครับถึงได้รางวัลแล้วเฮียก็ด้วยครับเฮียก็บอกว่าเมื่อวานตื่นเต้นมากๆนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับเลยครับ รู้สึกว่ามันเป็นก้าวแรกอย่างที่พี่อ๊อฟบอกเราเป็นเหมือนบริษัทเล็กๆอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่แบบต้นกำเนิดมาตั้งแต่แบบว่าไม่กี่คนอ่ะแล้วก็เหมือนพัฒนาแล้วมีเจอเด็กใหม่แล้วก็มีมากฝีมือด้วยแล้วก็แบบว่า มันภูมิใจอ่ะมันเป็นความตื้นตันแล้วเรารู้สึกภูมิใจตัวพี่ออฟมากที่แบบว่าพยายามพาเด็กทุกคนมาแล้วก็ทำโปรเจกต์หรือลงทุนอะไรแบบว่าบางอย่างไม่ได้ผลตอบแทนด้วยซ้ำอ่ะต้องการให้คนดูมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจมากรู้สึกดีใจทุกเรื่องมากๆเลยครับผมได้เห็นแบบ เนี่ยอยากกลับไปอ่านเทรนแล้วเนี่ยตอนนี้
ทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขครับทุกครั้งที่เราได้ยินเสียงทุกคนแบบ กรี๊ดหรือว่าส่งกำลังใจให้เราอย่างเงี้ยบนเวทีอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกมันปลื้มใจมากๆครับทุกครั้งที่แบบเปิด teaser ทุกเรื่องทุกคนก็ให้กำลังใจกันทุกเรื่องเลยปีหน้าก็ Into the New Universe ครับ
ใช่ก็ฝาก
New Universe
พวกเราด้วยบ้านดูมันดิทุกคนเลยครับมีน้องใหม่เจนใหม่ด้วยนี่ครับผมก็ฝากด้วยครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ